ขอแสดงความยินดีนะครับและก็ชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับก็ย่างเข้าปีที่ 21 นะครับซึ่งเป็น สถาบันอุดมศึกษานะครับแห่งเดียวของนราธิวาส ในนามของจังหวัดนราธิวาสในวาระที่ครบนะครับ 21 ปีนะครับก็ขอให้ อำนวยอวยพรนะครับให้ คณะผู้บริหารคณาจารย์ นักศึกษานะครับแล้วก็บุคลากรทางการศึกษามีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็ช่วยพัฒนานะครับนักศึกษาให้มีความรู้เพื่อไปพัฒนานะครับจังหวัดนราธิวาสและประเทศชาติต่อไป